ถ้าคุณอยากได้สิ่งใดมากพอ คุณก็จะมีความมุ่งมั่นในสิ่งนั้นโดยอัตโนมัติ คุณไม่จำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับสิ่งนั้นก่อนเลยด้วยซ้ำ แต่กระโจนลงไปเลย มีภาพยนตร์เรื่องที่คุณอยากดูจริงๆ คุณก็มุ่งมั่นว่าจะไปดูภาพยนตร์เรื่องนั้นให้ได้โดยไม่ต้องใช้ความพยายามใด เมื่อคุณตกหลุมรักหัวปักหัวปำ คุณก็จะเกิดความมุ่งมั่นว่าจะต้องได้เห็นคนคนนั้นอีกให้ได้ เวลาที่เหมาะสมไม่มีหรอกในอนาคต มีแต่เดี๋ยวนี้ และเจตนาอันสมบูรณ์ของคุณ คือสิ่งที่จะเปิดประตูไปสู่ความฝันของคุณ ไม่มีทางเกิดในรูปแบบอื่นหรอก คุณจะมองเห็นแต่อุปสรรครอบด้าน หากคุณไม่มีความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ เวลาเราเห็นใครเดินตามความฝัน เราอาจคิดผิดๆว่าพวกนั้นคงมีสิทธิพิเศษ จึงทำเช่นนั้นได้ อันที่จริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เวลาคุณตัดสินใจกระโจนเข้าสู่เส้นทางของฮีโร่ สิทธิพิเศษที่ว่านั้นจะมาเอง เมื่อคุณมุ่งมั่นที่จะไปสู่ความฝัน ก็ดูเหมือนว่าใครที่ช่วยคุณในการไปถึงความฝันนั้นได้ จักรวาลก็จะเรียกมาอยู่ตรงหน้าคุณ พร้อมทุกอย่างที่คุณต้องการในเวลาที่คุณต้องการนั่นเลย ตอนเป็นทารกหัดเดิน คุณจะล้มลงเป็นร้อยๆครั้ง ตอนหัดกินอาหารด้วยตนเองเป็นครั้งแรก คุณก็ป้อนผิดป้อนถูก เลอะในตา เลอะแก้ม เลอะไปหมด แต่ไม่เข้าปาก การหัดพูดก็เป็นการเดินทางอันยาวไกลที่มีแต่ความผิดพลาด แต่คุณไม่เคยละความพยายามเลย การมุมานะเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอันแท้จริงของคุณ อยู่ในตัวคุณ และดึงขึ้นมาใช้ได้เสมอ ถ้ามีความปรารถนาอันเข้มข้นอยากจะตามหาความฝัน คุณจะเกิดความมุมานะเพื่อทำให้เป็นจริงได้ อาจมีบ้างบางวันที่คุณรู้สึกแย่ อาจมีหลายวันที่คุณรู้สึกเกิดความสงสัยตนเอง หรือเมื่อรู้สึกถึงขนาดว่าตนคงทำไม่ได้แน่แท้ แต่ความปรารถนาอันเข้มข้นของคุณนี่แหละจะพาคุณผ่านช่วงวันเวลาเหล่านั้นมาได้ ความปรารถนาอันเข้มข้นในตัวคุณคือแรงอันทรงพลังที่จะเอาชนะความรู้สึกอยากจะล้มเลิกที่เกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวได้ และมอบความมุ่งมั่นและความมุมานะให้คุณฝ่าฟันความยากลำบากทุกประการที่คุณอาจได้พบ ความมุมานะยังเกิดขึ้นจากความเชื่อในตัวเองด้วย เมื่อคุณเชื่อในตัวเอง คุณจะเกิดความมุมานะโดยธรรมชาติ บรรดาโค้ชหรือผู้ฝึกส่วนตัวก็มีผลเชิงบวกกับเราด้วยเหมือนกัน เพราะพวกเขาจะคอยบอกเราเสมอว่า เราจะดีขึ้นได้ เราต้องทำได้ กระตุ้นเราในการก้าวเดินทุกก้าว ความเชื่อในตัวเราของพวกเขาทำให้เราเชื่อว่า เราจะทำความฝันให้เป็นจริงได้ และเมื่อเราเชื่อ เราก็จะเกิดความมุมานะที่จะทำให้สำเร็จ คุณก็เป็นโค้ชให้ตัวเองได้นะ คุณกระตุ้นตัวเองได้ ด้วยการคุยกับตนเองในเชิงบวก บอกตัวเองว่าเราทำได้ บอกว่าคุณเองเคยประสบความสำเร็จในช่วงเวลาที่แสนจะยากลำบากมาแล้ว บอกว่าคุณมีคุณสมบัติที่จำเป็นในการทำให้ประสบความสำเร็จ บอกว่าคุณมีความมุ่งมั่น และความสำเร็จที่จะทำความฝันให้เป็นจริงอยู่ในกำมือคุณแล้ว และบอกว่าคุณจะชนะแน่ จิตกึ่งสำนึกของคุณจะได้ยินทุกถ้อยคำที่คุณพูด แล้วคุณก็จะชนะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆ คลิปใหม่ออกมาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ